ถ้าอยากงดงาม อย่าวู่วามโกรธง่าย ถ้าอยากเป็นคนสบาย อย่าเบื่อหน่ายความเพียร ถ้าอยากเป็นคนมั่งมี อย่าเป็นคนดีแต่ใจ ถ้าอยากเป็นคนนำสมัย อย่าทำลายวัฒนธรรม ถ้าอยากเป็นคนมีเกียรติ อย่าเหยียดหยามคนอื่น ถ้าอยากมีความรู้ อย่าลบหลู่อาจารย์ ถ้าอยากหาความสำราญ อย่าล้างผลาญสมบัติ ถ้าอยากเป็นคนมีอำนาจ อย่าขาดความยุติธรรม ถ้าอยากเป็นคนดัง อย่าหวังความสงบ ณแหล่งกันดารหมู่บ้านที่มีความเจริญยังไปไม่ถึง บ้านใหม่ดงสว่าง จังหวัดกาฬสินธุ์เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา ได้กำเนิดท่ามกลางความยากจน ในวิถีชีวิตของชาวชนบทที่ความเจริญยังมาไม่ถึงมากนัก ยุภาพร ดอนพาบุญ เป็นบุตรสาวคนที่สามในจำนวนบุตรสาวทั้งสี่ของคุณพ่อสิงห์ทองดอนพาบุญ และคุณแม่สุวรรณธาดอนพาบุญ ชาวนา ผู้เป็นกระดูกสันหลังของชาติ ชีวิตของเราไม่ได้ดีขึ้นด้วยความบังเอิญ แต่ชีวิตคุณนั้นดีขึ้นได้ด้วยความเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งหนึ่งได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก และน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครล่วงรู้ได้เลยว่าได้มีศิลปินบุคคลหนึ่ง ได้ถือกำเนิดขึ้นนามว่า ยุภาพร สายลมเย็น
เด้อจังฟังเด้ออมพอฟังเด้ออมชิงกลม
ด้วยความยากจนข้นแค้น ความใฝ่ฝันที่จะเรียนรู้ให้สูงขึ้น เพราะฐานะครอบครัวไม่สู้จะดีนัก จึงเสียสละให้น้องสาวอันเป็นที่รักได้เล่าเรียน
ให้นั่งไก่ย้อนสิ
ยุภาพรดอนพาบุญ
หัว
จบการศึกษาเพียงชั้นประถมปีที่หก
นางได้สมผัวมาได้นอนแทนเจ้ามานี่
จากโรงเรียนดงสว่างวิทยายน
น้อยเอ้ยน้อข้าน้อยอ่อนแดงน้อยเอ้ยน้อข้าน้อยอ่อนแดงแม่ลำไป
จังหวัดกาฬสินธุ์ ความใฝ่ฝันหวังเพียงอยากเป็นคุณครูจบลงเธอก็ไม่คิดจะย่อท้อต่ออุปสรรคความยากจน
แม่ลำไป ละนางคำคูณสิเอา
สาวน้อย
สั่งบ่คือเพิ่นผาแพ้ว่าขาย
ผู้ต่อสู้ชีวิต ด้วยความฝัน
ขายส่งลงลงหอมนอกไปขอสู่ของ
และความหวังอันลิบหลี่ เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี
ราคาก็บ่อยากเบาว่าอยากว่าไป
ได้เข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์อรพินป้อมแสนศรี
แม่นางยามได้ผัวคนงามห่วงเลยเงิน
บ้านดอนสนวน
เงินล้านมีคนมาท่านไหนสั่งซื้อ
ตำบลหลุก จังหวัดกาฬสินธุ์แต่เนื่องด้วยในขณะนั้น
ได้นอน
Mor Lam แดนดินดำน้ำชุ่ม
แม่นนั่นลาสิตายบ่งอตายบ่งอแล้วแต่สิเป็นหยังบ่เสียดายละซาเลยคันพี่จังตาย
ยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนัก สองปี ที่ใช้ชีวิตศิลปินครั้งแรกเต็มไปด้วยขวากหนาม
ตายด้วยคนสวยตายพร้อมยินของ
อาจารย์อรพิน
อย่าง
ได้แต่งงานและยุติการเป็นศิลปิน
ในมือนี้สร้างได้ผัวพุง
และอีกครั้งที่ยุภาพรดอนพาบุญ
นี่สารนอมูนัน
ต้องจบความฝันของตัวเองอีก
มูนันสารนอมูนี่ยอมให้พี่
เป็นเรื่องที่น่าเศร้า คนสำเร็จคือคนที่ทำได้ คนจะสำเร็จคือคนที่ทำไม่ได้ แล้วยังทำ คนล้มเหลว คือคนที่ทำไม่ได้ แล้วล้มเลิก คนไม่มีค่า คือคนที่คิดแต่ไม่ทำ คนเป็นภาระคือคนที่ไม่คิดและไม่ทำอะไร ยุภาพรดอนพาบุญ เธอได้จุดประกายความหวังอีกครั้ง เพียงการต่อสู้คือยาบำรุงชีวิต ได้เข้าไปฝากตัวอีกครั้ง เพียงต้องการเป็นแค่ศิลปิน ดาวดวงเล็กๆดวงหนึ่ง สำนักงานคุณแม่คำพาทวัชโชค จังหวัดขอนแก่น ได้จุดเทียนเล่มเล็กๆให้ยุภาพรดอนพาบุญ ในนาม ยุภาพร ลมหวน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยุภาพรลมหวน ได้เข้าสู่วงการศิลปินเต็มตัวอีกครั้ง โดยสำนักงานคุณแม่ดอกไม้ตำบลเฝ้าไร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเมื่อยุภาพรลมหวนได้พบกับอาจารย์ Mor Lam ผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง อาจารย์ Mor Lam สุนทรนกเขาหลิว เจ้าของสำนักงานสุนทรนกเขาหลิว จังหวัดอุดรธานีในขณะนั้น และได้ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านในนาม ยุภาพร สายลมเย็น เคล็ดลับของความก้าวหน้าคือการเริ่มก้าว อาจารย์ยุภาพรสายลมเย็น ได้สร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะ Mor Lam มากมาย ทั้งด้านศิลปะการลำประยุกต์หรือลำซิ่งและได้มีผลงานด้านคลาสสิกเทปในยุคนั้นจนผลงานด้านกลอนลำ ได้มีผู้สืบทอดเจตนารมณ์และนำมาขับร้องมากมายอาทิเช่นกลอนลำซิ่งอีหลี คนเฮามักบอคือกันเป็นต้น และได้สร้างสรรค์ผลงานด้านการประพันธ์กลอนลำอีกมากมายจนถึงปัจจุบัน ครูดีไม่ใช่สอนคนดีสอนเก่ง หรือสอนให้ศิษย์เข้าใจ แต่เป็นครูผู้ให้และชี้แนะให้ลูกศิษย์ได้เติบโตเป็นคนดีของสังคม อาจารย์ Mor Lam ยุภาพรสายลมเย็น ได้ผลิตผลงานจากภูมิปัญญาให้ลูกศิษย์สายลมเย็นทุกๆคนได้นำไปเสนอต่อสาธารณชนมากมายและมีชื่อเสียงโด่งดังหลายคน อาทิเช่น บุญโฮมเสียงระฆังทองรัศมีสายลมเย็นพิสมัยสายลมเย็นยุวลีสายลมเย็นอรไทยสายลมเย็นจงจิตสายลมเย็นขวัญตาสายลมเย็นพรนิพาสายลมเย็นคำพันมาซิ่งไกลสอนกล้องอีสานพกาวันสายลมเย็นอ่อนอุมาสายลมเย็น นิ่มนวลสายลมเย็นทิพวรรณสายลมเย็น นุจรีสายลมเย็นลุ่งฤดีสายลมเย็นเย็นฤดีสายลมเย็นเทพิทักษ์ก้องอีสานสุภชัยก้องอีสานนิตยาสายลมเย็นจิรพรสายลมเย็นยุวลีน้อยสายลมเย็น และลูกศิษย์อีกมากมายนับไม่ถ้วน และอาจารย์ยุภาพรสายลมเย็นได้พัฒนาและก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้งในนามสำนักงานสายลมเย็นโปรโมชั่นจนเป็นที่รู้จักในสังคมศิลปินและเจ้าภาพทั่วฟ้าเมืองไทยนับเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนอกจากนั้นอาจารย์ยุภาพรสายลมเย็นยังได้ช่วยเหลือและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมมรดกอีสานไปสู่สังคมภายนอกช่วยงานกิจกรรมต่างๆทุกๆด้านเพื่อให้สังคมได้รับรู้และอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านให้คงอยู่สืบไป ชั่วลูกชั่วหลาน ชีวิตเราเวลาเหลือเผื่อไม่มาก แม้นลำบากเพียงไร อย่าได้บ่น ต้องต่อสู้ด้วยลำแข้งแห่งตัวตน จึงเกิดผลงดงามตามต้องการ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยุภาพรสายลมเย็นได้สร้างสรรค์ผลงานด้านวัฒนธรรมมรดกอีสานให้ได้เป็นที่ประจักษ์แด่สังคมมากมายจนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติและโล่เกียรติยศอาทิเช่นโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โล่รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทลำกลอนย้อนยุคจากพระท่านประจวบชัยสารจังหวัดมหาสารคาม โล่ชนะเลิศประเภทลำกลอนย้อนยุคอันดับหนึ่งจังหวัดอุดรธานี โล่รางวัลชนะเลิศประเภทลำกลอนย้อนยุคอันดับหนึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์โล่รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดลำซิ่งจังหวัดอุดรธานี รางวัลศิลปินใช้ภาษาดีเด่นประจำจังหวัดอุดรธานี โล่รางวัลชนะเลิศประเภทลำกลอนย้อนยุคอันดับหนึ่งงานหลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคาย รางวัลเกียรติยศการประกวดประพันธ์กลอนลำจังหวัดขอนแก่นและได้รับประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูเกียรติในการช่วยสร้างสรรค์สังคมและอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านอีกมากมาย เกิดมาแล้วเราต้องอยู่สู้ชีวิตจวบชีพปลิดโรยร่วงหมดห่วงฝัน เมื่อชีพอยู่ต้องทายท้ากล้าประจัน มุ่งฝ่าฟันพิสูจน์ค่าราคาคนณบัดนี้รางวัลแห่งชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ และความพยายามภาคเพียร ของอาจารย์ Mor Lam ยุภาพรสายลมเย็น ได้บังเกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่หกกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาจารย์ Mor Lam ยุภาพรสายลมเย็นได้รับคัดเลือกในจำนวนศิลปินอีสานทั่วประเทศเพียงหนึ่งเดียวให้ได้รับรางวัล เพชรสยาม นี่แหละนะคือค่าแห่งชีวิตยากเพียงนิดอย่าละมึงเผลอพร่ำบ่น ก้าวต่อไป เยื้องย่างอย่างอดทน สมกับค่าความเป็นคน ผลถูกทาง
ส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างพันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวัน คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ